เขาพิจารณา 2 ข้อ ข้อ 1 คือจำนวนประตูสูงสุด สมมติว่าทั้งคู่ทั้ง 2 ทีมยิงได้100 ล้านประตูเท่ากัน เขาจะดูว่าทีมไหนยิงได้เร็วกว่า แล้วดูฝรั่งเศสทุกคนป๊าด ตัดณวันที่ 18 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา 9 โมงเช้าบ้านเราครับ แล้วดูฝรั่งเศสครับ 102 ล้านประตูป๊าดฉีกมากทุกคน CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตีหนึ่งสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่อง Top Score Ranking จากอีเวนต์ทีมชาติครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ในรายละเอียดของอีเวนต์นี้นะครับ ว่าเข้าไปดูตรงไหนแล้วก็รับรางวัลกันยังไง เดี๋ยวผมพาไปส่องครับว่าตอนนี้ทีมไหนที่เป็น top score อยู่ แล้วก็อันดับไหนได้รางวัลเท่าไหร่นะ ก่อนอื่นพาทุกคนไปที่ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ Event Tournament Talk Part in Tournament Basket Event ครับ ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยเด้ออีเวนต์ใหม่ซ้ายสุดเข้าไปดูเลยครับ หลายคนคงจะเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วนะ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ หรือบางคนเล่นไปแล้วแต่ยังไม่จบ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้รายละเอียดว่าจะรับทองยังไง หรือว่ามีรางวัลยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับอีเวนต์นี้มีอยู่ 2 ฝั่งทุกคน ฝั่งโซนยุโรปกับโซนอเมริกาครับ ผมพาทุกคนไปดูที่โซนอเมริกาก่อนนะ รายละเอียดมันก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่ารางวัลแยกกันเท่านั้นเอง ผมพาทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดครับ ดูที่โซนอเมริกานะสำหรับกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมเดือนหน้าครับ หมดเวลา 8:59 น.ตามเวลาบ้านเราเลยนะ และอีเวนต์นี้จะแบ่งเป็น 2 รอบ ก็คือรอบแบ่งกลุ่มกับรอบน็อกเอาท์ครับ เหมือนกันเลยเวลาช่วงเวลาก็อยู่ในโซนเวลานี่แหละ 13 มิถุนายนถึง 18 กรกฎาคมโซนนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดด้านล่าง ผมแปลจาก Google Translate นะทุกคน ฉะนั้นถ้าแปลผิดหรือว่าเพี้ยนอะไรไปก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าฟังแล้วน่าจะเข้าใจอยู่ อันดับแรกครับ เขาบอกว่ารายละเอียดของรางวัลทัวร์นาเมนต์นี้สามารถพบได้ที่ใต้ทัวร์นาเมนต์รางวัลใต้ทัวร์นาเมนต์ เดี๋ยวพาไปดูครับ อันดับที่ 2 ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรางวัลทัวร์นาเมนต์นี้สามารถดูที่รายละเอียดของแต่ละรางวัลครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูตรงที่มีรางวัลแล้วกันเนาะ อันดับที่ 3 ครับ การแข่งขันที่เป็นโมฆะ การแข่งขันที่ถูกกริปหรือการแข่งขันที่ถูกตัดการเชื่อมต่อหรือว่าเน็ตหลุดนั่นเองครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ สถานะการแข่งขันนั้น จะถูกระบุว่าคุณแข่งขันไม่สำเร็จครับทุกคน อันนี้ก็เป็นธรรมดาของการแข่งขันแหละเนาะ คือหลุดไปก็ต้องเป็นโมฆะนะครับ อันดับที่3 หรือ 4 อันดับที่ 4 แล้วเนาะ เพื่อให้มีสิทธิ์รับของรางวัลทัวร์นาเมนต์ คุณต้องเข้าร่วมกิจกรรมภายในทัวร์นาเมนต์นี้ และผ่านการแข่งขันอย่างน้อย 1 เกม อย่างน้อย 1 เกมนะ และคุณอาจไม่มีสิทธิ์รับของรางวัลในทัวร์นาเมนต์นี้ หากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎข้อกำหนดของรางวัลนั้น ไม่รู้ละของรางวัลกำหนดอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ต้องทำให้จบการแข่งขันแล้วกันนะครับ ก็คือเล่นไปตามเกมนั่นแหละ อ้าว แล้วก็พ่วงมาอีก บอกว่าแม้ว่าคุณจะเล่นจบการแข่งขันแล้วก็ตาม อ๋อ อาจจะเป็นพวกที่ ใช้โปรแกรมหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครรู้เรื่องนี้ก็เม้นบอกกันได้นะ ข้อต่อไป อันดับจะแสดงให้เห็นหากมีรางวัลอันดับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ารางวัลอันดับเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าคุณไม่ติดอันดับพวกนี้เลย รางวัลที่โชว์หน้าจอของคุณอาจจะไม่มี ประมาณนั้น ถ้าอาจเลือกประเทศที่ไม่ติดรางวัลนะ <laughs> โอเค ข้อต่อไปครับ การอัปเดตอันดับแต่ละวัน จะ ทำการอัปเดตในเวลา 9 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ 9 โมงเช้าของทุกวัน ถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่า ช่วงเวลาที่การอัปเดตเขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง บางทีหลังจาก 9 โมงเช้าแล้วเราจะอาจจะดูอันดับไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าหากเข้ามาดูรางวัลไม่ได้ เขาบอกว่าให้กลับเข้ามาใหม่ <laughs> ให้กลับเข้ามาใหม่ในช่วงเวลาทีหลังประมาณนี้แหละ <laughs> ข้อต่อไปเพื่อให้เกิดความยุติธรรมตลอดกิจกรรม การจัดอันดับจะถูกซ่อนไว้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นแหละ คือในช่วงเวลาที่เขานับอยู่คุณจะไม่เห็นอันดับ แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะปรากฏขึ้น ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ข้อต่อไปครับ แม้ว่าระยะเวลาการจัดอันดับที่ซ่อนอยู่ อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับทัวร์นาเมนต์ แต่การนับอันดับจะถูกเก็บไว้จนกว่าจะสิ้นสุดทัวร์นาเมนต์ ข้อนี้ผมไม่เข้าใจความหมาย ถ้าใครเข้าใจความหมายข้อนี้ก็ ลองเม้นลองแสดงความคิดเห็นมาดูครับ ข้อต่อไป คุณจะสามารถตรวจสอบอันดับของคุณในระหว่างการ ช่วงเวลาที่นับได้ แม้จะสิ้นสุดทัวร์นาเมนต์นั้นแล้วก็ตาม อ๋อ สามารถตรวจนับอันดับ สุดท้าย หลังจากการนับเสร็จสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าหลังจากเราแข่งขันจบทัวร์นาเมนต์นั้นแล้ว เราสามารถย้อนกลับมาดูอันดับของเราได้ จนกว่าจะจบกิจกรรมนี้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ <laughs> ข้อต่อไปครับ บางครั้งการอัปเดตข้อมูลอาจล้มเหลวขึ้นอยู่กับสถานะของข้อมูล หาก ไม่แสดงการอัปเดตโปรดกลับมาดูอีกครั้งภายหลัง <laughs> ที่ผมบอกเมื่อกี้โปรดกลับมาดูอีกครั้งภายหลัง ก็คือการอัปเดตนั้นบางทีอาจจะล้มเหลวหรือว่าเกมอาจเกิดอาการบั๊กขึ้น ให้เรากลับเข้ามาดูใหม่อีกครั้งภายหลังนั่นเองครับ โอเคประมาณนี้นะ ข้อจำกัดของรางวัลครับ อันนี้สำคัญมากข้อจำกัดของรางวัล อันดับเกี่ยวกับรางวัลทัวร์นาเมนต์จะพิจารณาตามลำดับต่อไปนี้ เขาจะพิจารณาจำนวน ประตูทั้งหมดก่อน อันดับหนึ่งนะ แล้วอันดับ2ถ้าหากประตูเท่ากัน ถ้าหากประตูเท่ากันนะ จำนวนประตูสมมติว่าฝรั่งเศส เดี๋ยวอันนี้เราอยู่ในโซนของอเมริกาใช่ไหมสมมติว่าอาร์เจนตินายิงเท่ากันจำนวนลูกเท่ากันกับบราซิล เขาจะนับจำนวนลูกก่อน ถ้าจำนวนลูกเท่ากันสมมติว่าได้1ล้านลูก ได้100ล้านลูก100ล้านประตูเท่ากันอีกข้อถัดไปพิจารณาจากระยะเวลาที่ใครยิงครบ100ล้านลูก100ล้านประตูก่อน อีกทีนะ เขาพิจารณา2ข้อข้อ1คือจำนวนประตูสูงสุด สมมติว่าประตูเท่ากัน1 2 3ประตูเท่ากันอาร์เจนตินากับบราซิล จำนวนประตูเท่ากัน ข้อพิจารณาถัดไปข้อที่2ก็คือใครยิงครบ ประตูนั้นก่อน หมายความว่า สมมติว่าทั้งคู่ทั้ง2ทีมยิงได้100ล้านประตูเท่ากัน เขาจะดูว่าทีมไหนยิงได้เร็วกว่า พิจารณาจากความเร็วของ ประตูที่ครบ100ล้านประตู ใครยิงครบก่อน ทีมนั้นจะได้รางวัลอันดับหนึ่งไปประมาณนี้แหละ เหมือนกันครับกติกาสองฝั่งก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งยุโรปเหมือนกันเป๊ะ ข้อจำกัดระยะเวลาเหมือนกันเป๊ะแต่ว่ารางวัลแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันนะครับเข้าไปดูก่อน มาผมขอเข้าไปดูโซนอเมริกาก่อนนะ ตอนนี้โซนอเมริกาผมเลือกเม็กซิโกทุกคน ใครเข้าดูไม่เป็น ให้เข้ามาดูตรงนี้ครับตรง Tournament Reward Tournament Reward มุมจอ ด้านบนขวา มุมจอด้านบนขวาครับตามลูกศรชี้เลย เข้าไปดูครับ ในเม็กซิโกของผมผมเลือกเม็กซิโกอยู่อันดับ3ผมยิงไป44ประตูนะสมทบไป44ประตูประมาณนั้นแต่ยังแข่งไม่จบนะของผมเหลือนัดชิงยังไม่จบครับ แล้วไปดู ranking ณปัจจุบันเดี๋ยวนะ ผมไปดูรางวัลทั้งหมดก่อน ทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดอันดับ1 ได้ 60 ล้านทองทุกคนโอ้โหอันดับ 2 30 ล้านทองอันดับ 3 20 ล้านทองอันดับ 4 15 ล้านทองอันดับ 5 10 ล้านทองอันดับอ้าว ไม่มีอ่ะอันดับ 5 แล้วโดดไปอันดับ 10 เลยทุกคน ตั้งแต่อันดับ 5 จนถึงอันดับ 9 ได้ 10 ล้านทองผมเหมาแบบนี้นะแล้วไปที่อันดับ 10 ได้7 ล้าน5แสนทอง แล้วอันดับที่ 15 ไปต่อไปก็7 ล้าน5แสนทอง น่าจะอันดับ 5 น่าจะเท่ากัน แล้วโดดไปที่อันดับ นั่นเลยอันดับ 10 เลยนะครับประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมบอกเมื่อกี้นะ โอเค แล้วไปดู ranking ครับ ดูทีม อันดับหนึ่งของโซนอเมริกาตอนนี้ณตอนที่ผมทำคลิปวันที่ 18 มิถุนายน ตัดแรงเวลา 9 โมงเช้า เวลา 9 โมงเช้าของบ้านเราเลยนะ อันดับหนึ่งอาร์เจนตินาครับ 84 ล้าน6แสนประตูโอ้ บราซิลครับ 83 ล้านประตู เศษอีกนิดหน่อย นี่ใกล้เคียงละ 1 กับ 2 บี้กันมันมากอันดับ 3 เม็กซิโกของผมอยู่ที่3 ล้าน4แสนกว่าประตูเลย แล้วก็มีโคลัมเบียบี้มาติดๆครับ2ล้านกว่า2ล้าน8ถัดไปอันดับ 5 ก็เป็นอุรุกวัยครับ2ล้านกว่าเหมือนกันเปรู อยู่อันดับ 6 1 ล้านกว่าหลังจากนั้นก็เอกวาดอร์ อันดับ 7 อันดับ 8 ชิลีอันดับ 9 อะไรเนี่ย อเมริกา อันดับ 10 เวเนซุเอลา อันดับ 11 ปารากวัยอันดับ 2 จาไมกาอันดับ 13 โบลิเวียอันดับ 14 อะไรเนี่ยแคนาดาอันดับ 15 ปานามาแล้วก็อันดับที่ 16 คอสตาริกาครับ ในโซนอเมริกาเนี่ยมี 16 ทีมในการเข้าร่วมนะทุกคน 16 ทีมนี้ถ้าใครเลือกทีมใดทีมหนึ่งก็มาดูได้ว่าคุณอยู่ในอันดับเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนในรางวัลทั้งหมดนี้ สมมติว่า คุณได้อันดับหนึ่ง จะต้องไปหารทุก ID ที่เลือกอันดับหนึ่ง แสดงว่า ถ้าคุณเลือก สมมติว่าตอนนี้นะตัดเกรดที่อาเจนได้อันดับหนึ่งแล้วกันสมมติว่าอาเจนได้อันดับหนึ่งทุก ID ที่เลือกอาเจนแล้วเล่นกิจกรรมนี้ครบตามกำหนด 80 ล้านประตูไม่ใช่ 80 ล้านประตูไม่ใช่ 80 ล้านประตูเดียวนะ นี่ 60 ล้านทองจะต้องเอาไปหารทุก ID หลังจากวันที่ 18 กรกฎาคมเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะเข้าอีกน่าจะ ใช้เวลาอีกสัก1อาทิตย์หลังจากที่ จบกิจกรรมนะครับทองถึงจะเข้าผมคิดว่าประมาณนั้นแหละ นะแต่อย่างช้าก็คงไม่เกิน2อาทิตย์นะ หลังจากวันที่ 18 เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ และอันดับ2ก็เหมือนกันทีมที่เลือกอันดับ2ก็จะ หาร 30 ล้านทองใครได้อันดับ2 ก็ แสดงว่า ทีมทั้งหมดใครเลือกอาร์เจนตินาถ้ามีทีมเยอะสมมติว่าเลือกไป 80 ล้านทีม ก็คงจะได้ประมาณคนละอะไรคนละ1ทอง คนละ1บาท <laughs> อะไรประมาณนี้นะ <laughs> สมมุติ <laughs> โอเคครับไปดูโซนยุโรปนะไปดูโซนยุโรปครับ มา ตอนนี้โซนยุโรปของผมเลือกที่ประเทศอังกฤษแล้วเข้าไปดูที่เดิมครับ Tournament Reward มุมขวาบนจอ อังกฤษได้อันดับ3อังกฤษได้อันดับ3ผมสะสมไปให้ที่37ประตูตอนนี้อังกฤษได้ ยิงได้49ล้านลูกโอ้โหอยู่อันดับ3แล้วดูฝรั่งเศสทุกคนปาด ตัดณวันที่18มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกา 9 โมงเช้าบ้านเราครับแล้วดูฝรั่งเศสครับ102ล้านประตูปาดฉีกมากทุกคนเฮ้ยปั๊มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หยอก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  เฮ้ยเกินไปแสดงว่ามีคน เลือกฝรั่งเศสเยอะมาก มีหลาย ID มากที่เล่นให้กับฝรั่งเศส <laughs> สะสมไปเยอะมากแต่ก็ไม่แน่ครับไม่แน่นะอาจ จะแบบ50ล้าน ID อะไรนี้50ล้าน ID แล้วช่วยกันยิงคนละ มันไม่ใช่อ่ะผมว่าอาจจะสัก30ล้าน ID แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะเลือกที่5ล้าน ID อะไรอย่างนี้แล้วช่วยกันยิงคนละเท่าไหร่อย่างผมอังกฤษใช่ไหม อย่างผมอังกฤษผมยิงไป37ประตูแล้วอะนะ37ประตูผมสมมติของผมแล้วกันผมยิง37ประตู ถ้าคูณล้านเข้าไปอ่ะก็คือ37ล้านใช่ไหม แล้วก็มาหารกันว่าอันดับที่2อ่ะ <laughs> อันดับที่3อันดับที่3อ่ะรางวัลได้เท่าไหร่ แล้วก็มาหารกัน30ล้าน ID แต่ดูถ้าฝรั่งเศสอ่ะฝรั่งเศส เกมนี้ มีคนดาวน์โหลดยอดดาวน์โหลดถึงเท่าไหร่500ล้านดาวน์โหลดแล้วใช่ไหม ถึงไหมน่าถึงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับแต่ว่าคนที่เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมนี้อาจจะมีประมาณสัก100ล้าน ID อ่ะประมาณนะ100ล้าน ID แล้วก็เฉลี่ยเป็นฝรั่งเศสสัก20ล้านหรือ30ล้าน ID อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนฝรั่งเศสอันดับ1 102ล้าน6แสนประตูอันดับ2โปรตุเกส65ล้าน8แสนประตูอันดับ3อังกฤษ49ล้านประตูโอ้โหจะ50ละ อันดับ4เยอรมันครับ23ล้านประตูอันดับ5ทีมชาติสเปนครับ15ล้าน9แสนประตูนะเกือบ16ละ น่าจะเกาะอยู่ที่5นี่แหละที่5หรือที่6เดี๋ยวดูตุรกีครับ14ล้านประตู อิตาลี4ล้านประตู เนเธอร์แลนด์ครับฮอลแลนด์3ล้านประตูเบลเยียม2ล้านประตู แล้วก็คอสตาริกา ไม่ใช่ โครเอเชีย 1 ล้านประตู แล้วก็จอร์เจีย 900,000 ประตู ยูเครน 6 ล้านโอ้ยไม่ใช่ ยูเครน 600,000 ประตู แล้วสกอตแลนด์ 500,000 ประตู อัลเบเนีย 400,000 ประตู เดนมาร์ก 470,000 ประตู โอ้ สูสีนะ โปแลนด์ 400,000 ประตูครับ เซอร์เบีย อันดับ 17 นะ 300,000 ประตูครับ อันดับ 18 โรมาเนีย 200,000 ประตู อันดับ 19 ฮังการี 200,000 ประตู อันดับ 20 ในสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 21 เช็ก อันดับที่ 22 สโลวาเกีย อันดับที่ 23 สโลวาเนีย อันดับที่ 24 ออสเตรียครับ โอ้โห ทั้งหมดในโซนยุโรปมี 24 ทีมชาติ ที่เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ 24 ชาติ คุณเลือกชาติไหน 1 ฝรั่งเศส 2 โปรตุเกส 3 อังกฤษ 4 เยอรมัน 5 สเปน 6 ตุรกี ไปดูรางวัลกัน ไปดูรางวัลกัน อันดับ 1 80 ล้านทอง วัด80 ล้านทอง รางวัลฝั่งยุโรปเยอะกว่าฝั่งอเมริกานะครับ เพราะว่าทีมชาติที่ส่งเข้าร่วมกิจกรรมมีเยอะกว่านะ อันดับที่ 2 40 ล้านทอง โอ้โห อันดับที่ 3 อังกฤษของผมได้ 25 ล้านทองมาหารกัน <laughs> อันดับที่ 4 15 ล้านทอง อันดับที่ 5 10 ล้านทอง นี่ตั้งแต่อันดับที่ 5 จนถึงอันดับที่ 20 ได้ 10 ล้านทองนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณไม่อยู่เหนืออันดับ 5 คุณก็ไม่ต้องนับอย่างอื่น นับแค่ 10 ล้านทองแล้วไปหารกัน แค่นั้น แล้วมาลุ้นกันว่าอันดับไหนอ่ะ อันดับ1ถึง4อ่ะ มีใครที่ได้รางวัลเยอะกว่า ประมาณนั้น ผมอยู่อังกฤษ <laughs> ป้าดฝรั่งเศส 102 เอาไปเลย ไม่ต้องแข่งแล้ว ผมว่า <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ กิจกรรมนี้มีผลไปถึงวันที่ 18 กรกฎาคมครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมทำ2ฝั่งฝั่ง FB กับฝั่ง YT นะ 2 แอปครับ เดี๋ยวลงพร้อมกันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวถ้ามีเวลามาลงให้ทุกวันเลยครับ อัปเดตสกอร์